ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ COREBALLX Channel นะครับ สวัสดีในทุกช่องทางนะครับ เจอกันตอนดึกเหมือนเดิม อย่างที่บอกครับ ถ้าพร้อมตอนไหนทำคลิปตอนนั้นก็ลงตอนนั้นเลยนะฮะ ตอนนี้อาจจะเจอกันตอนดึกๆสักหน่อยนะครับ ก็วันนี้มีคอมเมนต์นะ หลายๆท่านก็มาทักทายนะครับ โอ้ไม่ได้เจอซะนานนะครับ ก็ งานมีการปรับเปลี่ยนสายงาน เราก็จะเลยไปทำคอนเทนต์แนวอื่นกัน ช่องก็มีการปรับเปลี่ยนนะ ตอนนี้ก็ปรับมาเป็นฟุตบอลเหมือนเดิมนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เวลามีอะไรมันจะได้แจ้งเตือนสำหรับทุกๆท่านที่ติดตามกันมานานแล้วนะครับ อาจจะลืมกันไปว่าโอ้เฮียหายไปไหนมานะครับ กลับมาแล้วนะฮะ เอ้าอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็มีหลายแพลตฟอร์มนะครับให้ติดตามนะครับ มี YouTube Fanpage มี Twitter มี IG มี Blockdit แล้วก็ TikTok ด้วยมี TikTok นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทั้งหมด ฝากกด subscribe ทั้งหมดเลย ฝากด้วย <laughs> นะครับอ่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับ นับถอยหลัง 12 วันก่อนเปิดฤดูกาลลิเวอร์พูลจะจับผู้เล่นอย่างไร นี่คือความปวดเศียรเวียนเกล้าของ เจอร์เกนคล็อป ไม่ใช่เรา <laughs> นี่คือปัญหาของเจอร์เกนคล็อป เราก็ลุ้นไปตามภาษาเราเนาะเราก็เห็นว่านักเตะโอ้โหกว่าจะเข้ากลับมารายงานตัว จริงๆแล้วเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงที่3บราซิล กลับมารายงานตัว ซึ่งตามกำหนดละ ประมาณวันนี้นะฮะ แล้วก็จะมีจอร์แดนเฮนเดอร์สันตามกันมานะแต่ล่าสุดรู้สึกจอร์แดนเฮนเดอร์สัน จะ ยังไม่รายงานตัวนะจะไปรายงานตัวในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะฮะ ส่วนติอาโก อาคันดาร่ามีข่าวว่ารายงานตัวตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่หายไปไม่เห็นภาพไม่เห็นจากการฝึกซ้อมเขาก็บอกว่าจะต้องมี session พิเศษสำหรับติอาโก นะฮะซึ่งจะมีการเรียกลำดับความฟิตของติอาโกที่เป็นเฉพาะตัวของเขาเพราะฉะนั้นก็ เขาก็จะมีการฟื้นฟูในรูปแบบต่างๆกันไป นะฮะซึ่งอย่างที่เราบอกนะฮะมีวิทยาศาสตร์การกีฬาของคล็อปและทีมแพทย์ต่างๆนำมาใช้ อย่างที่บอกมีการ lactate test การตรวจ lactate ระหว่างการซ้อมการออกกำลังกายของนักกีฬามันจะได้รู้ระดับความสามารถ ของร่างกายนักกีฬาได้อย่างถ่องแท้แล้วก็เข้าถึงแล้วก็จะมี session ซ้อมที่ถูกกับนักฟุตบอลแต่ละคนแยกกันไปนะฮะอันนี้คือความทันสมัยของวิธีการฟื้นฟูนักเตะแล้วก็การ ดูระดับความฟิตที่แท้ทรูของนักฟุตบอลนะครับอ่ะก็เดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปนะครับความพร้อมจะได้ขนาดไหนเหลือ10วันหรือ12วันเนี่ยแบบพอดีพอดีเลยเนี่ยนะฮะ พอไหมสำหรับการรีดความฟิต แล้วก็มีผู้เล่นตัวหลักหลายคนนะอย่าง3บราซิลเนี่ยตัวหลักทั้งนั้น จะลงได้ไหม นะฮะเพราะว่ากว่าจะฟิตซ้อมได้กว่าจะ มามันมีขั้นตอนมีเวลา10วันพอไหมวันนี้เราจะไปฟังคล็อปกันนะครับ ลิเวอร์พูลจะมี8เกมทั้งหมดในเกมอุ่นเครื่องทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาอะไรในพรีซีซั่นถูกวางแผนไว้อย่างดีอย่างที่บอกนะฮะ ก็แค่สงสัยว่า10วันนักเตะที่มาใหม่เนี่ย จะทันไหม นะครับ ก็ ด้วยภารกิจทีมชาติเนี่ยทำให้นักกีฬาเนี่ยต้องพักช้า แล้วมันมีกำหนดเลยว่าคุณจะต้องพัก3สัปดาห์นะพักจริงๆนะ แล้วหลังจากนั้นจะกลับมาก็ค่อยๆไต่ลำดับของการฝึกซ้อมกันไปแต่ละคนนะฮะ คล็อปมาฟัง เรื่องของเจอร์เก้นคล็อปได้พูดกับสื่อของสโมสรนะฮะเรื่องเกี่ยวกับความพร้อมก่อนเปิดฤดูกาลแล้วก็ไอ้10วันเนี่ย นะฮะสำหรับการรีดความฟิตเนี่ยพอไหมคล็อปพูดไว้ได้ไว้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาบอกว่า คุณอาจจะไม่มีเวลาเพียงพอต่อการซ้อมหรืออะไรบางอย่างคุณอาจจะมีแค่1สัปดาห์หรือ2สัปดาห์ก่อนฤดูกาล ดังนั้น คล็อปบอกว่ากลุ่มบราซิเลียนเนี่ย ตอนนี้นะฮะ2สัปดาห์ ผมคิดว่าเมื่อปีที่แล้วมันก็ใช้เวลาแค่10วันเหมือนกัน ดังนั้นความคิดถ้าความคิดผมถูกต้อง 100% นะสำหรับเกมแรกนะน่าจะพอก็คือ10วันเนี่ยนะครับ นี่คือ สิ่งที่ดีก็คือใน3สัปดาห์ที่พวกเขาพักเป็นวันหยุดเนี่ยนะ คุณอาจจะไม่ได้ สูญเสียอะไรไปพวกเขาจะไม่มีการซ้อมเลยใน3สัปดาห์นี้ ผมก็พูดแบบนี้ในทุกๆปีเหมือนกันก็คือให้เขาซ้อมเต็มที่ไป และหลังจากนั้นนะครับ10วันพวกเขาจะต้องกลับมาซ้อมอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ฟุตบอลนะ พวกเขาอาจจะดูฟิตดีการออกกำลังกายหรืออะไรก็แล้วแต่ นะฮะเพราะฉะนั้นพวกเรานะครับอาจจะใช้งานได้แบบรวดเร็วในเกมแรกหรือไม่นะครับมันเป็นเหตุผลที่เราวางแผนไว้แบบนั้นนะบางทีวันพฤหัสนี้ ซึ่งจะมีเกมอุ่นเครื่องกับโบโลญญาเป็น2 session session ละ60นาที เราอาจจะให้พวกเขามีส่วนร่วมได้ผมยังไม่รู้นะอาจจะ10 20 30นาทีเราต้องดูกันนะครับต้องดูความฟิตกันนะฮะ จากนั้นเราก็จะกลับบ้านคือกลับไปที่แอนฟิลด์ แน่นอนเรายังมีแผนในเกมฟุตบอลอีกเรามี2เกมในการอุ่นเครื่องที่แอนฟิลด์ นะ เราก็จะแบ่งทีมอุ่นเครื่อง2ทีม ทีมที่มาก่อนแล้วก็ทีมผสมทีมที่เพิ่งกลับมา มีทีมหนึ่งจะได้เล่นเกมนั้น และจะอาจจะมีโอกาสเล่นเกมต่อไปมากกว่าด้วย ส่วนอีกทีมหนึ่งที่มาช้ากว่าจะเล่นในเกมที่2ดังนั้นทุกคนค่าเฉลี่ยทุกคนก็จะมีเวลาเล่น90นาทีเหมือนกัน จากนั้นเราจะไปเล่นเกมแรกของซีซั่นกันกับ Norwich และเราจะกลับมาพรีซีซั่น กันอีกครั้งในวันอาทิตย์ คือเรามีเกมเนี่ยผมไปดูตารางนิดนึงเรามีเกมวันเสาร์ตอน 5 ทุ่มครึ่งไปเยือน นอริชที่แคโรโรดนะฮะ แล้ววันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีพรีซีซั่นสำหรับทีมชุด 2 ที่เพิ่งกลับมานะครับ ซ้ำอีกรอบหนึ่ง คิดละเอียดเขาคิดละเอียดนะฮะ อ่ะ นะฮะอย่างที่บอกเกมแรกกับนอริชแล้วเราจะมีพรีซีซั่นอีกครั้งในวันอาทิตย์ที่เคิร์กบี้ก็ได้หรืออาจจะที่ไหนก็ตาม ก็แค่ทำให้พวกเขาได้มีสร้างจังหวะในการเล่นให้กับตัวเองนะครับ อ่ะก็เท่ากับว่าตอนนี้นะฮะ สรุปเลยก็คือ ติอาโก คันโดรากำลังเรียกความฟิตในแบบฉบับของเขาเฉพาะตัวอยู่ นะฮะฟาบินโญ ฟิมิโนต้องพิสูจน์ความพร้อมในช่วง10วันนี้ว่าเขาจะรับ เรียกอะไร session การซ้อมโดยเฉพาะกลุ่มนี้ ที่คล็อปบอกว่า10วันก็เหมือนปีที่แล้วเขาสามารถ ใช้10วันเนี้ยในการ รีดความฟิตของ กลุ่มนี้ได้ นะฮะแต่จะต้องดูกันอีกทีนึงหลังจากผ่าน10วัน นะ สัปดาห์หนึ่งหรือ2สัปดาห์อย่างที่คล็อปบอกแต่สรุปแล้วเนี่ยอยู่ใน session การฟื้นฟูเนี่ย10วันของเขาเนี่ย จะได้ขนาดไหนผลจะออกมาเป็นอย่างไรหน้าตาจะเป็นอย่างไร3คนเนี้ยโอกาสอาจจะไม่ได้ลงเกม Norwich ทั้งหมดก็ได้ แต่ คนที่เหลือเนี่ย จะต้องมีเกม Pre-season ในวันอาทิตย์พิเศษ ต้องติดตามกัน นะครับอ่ะเมื่อสักครู่นี้เตียโก้ คันโดรามีคอร์สพิเศษผมไม่แน่ใจว่าเขาจะฟื้นฟูกลับมา แล้วก็จะกลับไป มีโอกาสกับเกม Pre-season นัดไหนบ้างต้องดูนะฮะอย่างที่บอกฟาบินโญ ฟิมิโนต้องพิสูจน์ความพร้อมในช่วง10วันอาริซงนะครับ แย้มไต่มาบอกว่าอาริซงมีโอกาส ได้ลงประเดิมสนามนัดแรกของซีซั่นมากที่สุด นะฮะเพราะผู้รักษาประตูเนี่ย สภาพความฟิตของร่างกายไม่เหมือนกับนักเตะตำแหน่งอื่นไม่จำเป็นต้องฟิตมากเหมือน ตำแหน่งอื่นนะฮะเพราะฉะนั้น อาริซงมีโอกาสลงประเดิมสนาม มากที่สุดในบรรดาผู้ที่กลับมาที่หลัง ฟานไดโกเมสต้องดูนะฮะเขาจะต้องการเวลาเพิ่มต้องการเกมเพิ่มในเกมกับโบโลญญาที่จะถึงนี้เมื่อวันพฤหัสนี้นะครับเราจะได้ดูอีกทีนึงฟานไดโกเมส จะได้เล่นมากขึ้น แล้วเราก็จะได้เห็นอะไรที่มัน มากขึ้นกว่าเกมแรกที่ลงนาทีที่ 69 70 ได้ดูแค่20 นาที นะฮะ อ่ะเราจะได้เห็นมากขึ้นอาจจะลงครึ่งหลัง ทั้งครึ่งเลยก็เป็นไปได้ ส่วนกัปตันเฮนโดอันนี้จะยังเลยเพราะว่าเฮนโดมีกำหนดจริงๆจะรายงานปลายสัปดาห์นี้ นะฮะและเกมเปิดสนามกับนอริชเฮนโดก็พร้อมที่จะชมเพื่อนอยู่มานั่งข้างสนามเท่านั้น อันนี้ไม่รีบร้อนในการฟื้นฟูกัปตันเฮนโดเพราะรู้ว่า ซีซั่นที่แล้วกัปตันเฮนโดล้ามามากและบาดเจ็บมาตลอดออดออดแอดแอดมาตลอดทั้งซีซั่นยังอุตส่าห์ ลากสังขารไปทีมชาติ แล้วก็ฟิตพอเล่นในทีมชาติ ถึงแม้จะไม่ได้ฟิต 100% ได้ลงเล่นบ้าง ยังอุตส่าห์ทำประตูได้ด้วยเนี่ยคล็อปรู้เลยว่าอย่าไปรีบร้อนให้กัปตันฟื้นฟูกลับมา เพราะฉะนั้นกัปตันก็จะได้รับการฟื้นฟูพิเศษเหมือนกับติอาโก อาคันโดรา บางคนอาจจะมองว่าก็ไม่ได้รีเกมเล่นมากมาย แต่ว่าเขาร่างกายเขาบอบช้ำมา ติอาโกเองก็บอบช้ำมาจากการเจ็บหนักยาว เพราะฉะนั้นต้องมี session พิเศษไม่เหมือนใคร แต่พวกที่ไปเล่นทีมชาติเล่นได้ตลอดเนี่ย โดยที่ไม่มีปัญหาเรื่องความบาดเจ็บพวกนี้ 10 วันคล็อปบอกพอ คล็อปว่าไง เราว่างั้น เราเชื่อคล็อปคล็อปบอกว่าพอคล็อปบอกไหวเราก็ว่าไหว เพราะปัญหาเรื่องความเครียดในการจัดตัว <laughs> เป็นปัญหาของคล็อปเรามีหน้าที่เชียร์ <laughs> ผมมีหน้าที่วิเคราะห์แล้วก็เล่าให้คุณฟังนะครับโอเค ฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดไปนะครับ อันนี้เป็นการพูดคุยกัน 12 วันบอลจะแข่งแล้วนะครับ อย่างที่บอกลิเวอร์พูลจะไปเยือนแคโรโรดของ Norwich City ใน คืนวันเสาร์ 5 ทุ่มครึ่ง เจอกันในไลฟ์เหมือนเดิมนะฮะเราก็มาสนุกสนานกันมาทักทายกันเหมือนเดิมนะครับอ่ะวันนี้ ขอบคุณด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ ลึกๆ เน้นๆ คอบอล X